วันนี้เราจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้น ของดี
มาหลายวันละ
อร่อย
โอเค
ซื้อวัตถุดิบมาตั้งแต่เมื่อวาน ผักเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
ไม่เดียวเร็วมีอะไรมั่งโอเคมีวุ้นเส้นมีกุ้ง
โอเค
อันนี้บางคนก็ใช้มันหมู แต่เราใช้หมูสามชั้นเพราะเรากินด้วย
อร่อย
แล้วก็ขึ้นช่ายขิงกระเทียม โอเคนี่คือ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบทีนี้เราไปดูของเครื่องปรุงรสก็จะมี
เครื่องปรุง
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลพริกไทยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำ
โอเค
โอเคเครื่องปรุงมีเท่านี้เพราะฉะนั้นใช้เวลา ปรุงเครื่องจนทำเสร็จไม่น่าเกิน20นาทีโอเคอ้าวลบ จ้าข้าวสารแล้วก็เอาวุ้นเส้นวางในถ้วย แล้วใช้กรรไกรตัด
ตัดเพื่อ
ให้มันง่ายในการกินไม่งั้นเส้นมันจะยาวเกินโอเคเท่านี้พออย่าตัดมากนะตัดมากแล้วเดี๋ยวมันจะเละโอเคทีนี้เราก็เทลงไปในหม้อ
จะเละ
ในหม้อนี้เราจะใส่ เครื่องปรุงรส ก็คือให้ใส่ลงไปเลย พริกไทย อยู่ที่เราชอบนะใส่มากใส่น้อย ซีอิ๊วขาวแต่ถ้าปรุงรสอย่าปรุงให้มันจัดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาจิ้มจิ๊กโฉ่วข้างนอก โอเคพอแล้ว
ประมาณ
โดยประมาณ
ตาลใส่เยอะไหม
ไม่เยอะน้ำตาลก็คือเท่านี้ค่ะ โอเค เพราะมันหวานมากน้ำตาลอันนี้แล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็ไม่เยอะเหมือนกัน โอเค
ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ประมาณนั้น แล้วก็ซีอิ๊วอ้อยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำใส่แค่พอให้สวยงาม โอเค เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็คือจะคน
คนให้เข้ากัน สีโอเคไหมสีโอเคแล้วนะ
สีหน้าโอเคโอเคเพราะว่าถ้าใส่อีกมันจะดำไปมันไม่สวย
ก็จะดำไป
โอเค อันนี้คนละตั้งไว้ท่านี้ก่อน วางพักไว้แป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้เรามา ซอยขิงบางๆเพื่อที่จะวาง ก้นหม้อ ถ้าเราซอยอย่างนี้เราจะกินได้หมดเลย ช่วงนี้ขิงแพงนิดนึง ขิงก็แล้วแต่ชอบมากก็ใส่มาก
ใส่เยอะๆมันจะเหม็นมาก
ไม่โอเคดีมากมันเป็นยา กระเทียมก็คือแค่ทุบ โอเค โอเคเอาเปลือกออก
อาจจะมี
โอเคหมูเรียบร้อยโอเคได้ละมาเราเอาของวางก็คือเอามันหมูนี่แหละที่เราหั่นไว้แล้ว บ้านนี้
นิยมหมูสามชั้น
โอเคเอาวางไว้ที่ตูดหม้อ
คือใครชอบก็ใส่ตามใจ
ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่
ใส่น้อย
โอเค
นี่ชอบ
โอเคเยอะมาก
เยอะๆก็ใส่เยอะๆมีอะไรก็ใส่เข้าไป
นี่เยอะมาก แล้วก็ขิง ให้เอาวางแบแบ ไว้ เพราะเดี๋ยวตอนอบเดี๋ยวน้ำมันจะออก โอเค เดี๋ยวนะ
จริงๆถ้ามีพริกไทยเม็ดนะ
ตำ
สามารถตำแล้วก็เอาโรยข้างในก็ได้
โรยข้างล่างได้โอเค
แต่เนื่องจากพริกไทยเม็ดเราไม่มีมันไม่
ทีนี้กุ้ง
ไม่ต้องแกะเปลือกนะเพราะพริกกุ้งตัวเล็ก
ไม่ต้อง โอเค เรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนใส่วุ้นเส้น เราเอาวุ้นเส้นที่เคล้าแล้ว หลังจากนั้น ขอหั่นขึ้นช่ายวางหน้า ตัดนี่ทิ้ง โอเค โอเค หั่นเป็นท่อน โอเค แล้วเราก็วาง โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่พร้อมที่จะนำไปอบได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว เอาไปตั้งไฟ ใช้เป็นเตาเล็ก เปิดไฟ แล้วตั้งไฟแรง โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกัน10 นาที
10 นาทีได้กิน
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวฝาหม้อปิด
ต้อง ปิดฝาหม้อด้วย
ใช่แล้ว
ปิด
โอเค
กี่นาที
10 นาที
โอเค10 นาทีเจอกัน15 นาทีแล้วเราก็มาปิดไฟ โอเค เปิดดูสิ หอมสี โอ้โห น่ากิน จริงๆแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นนี่เราทำกันหลายรอบมาก เพราะว่า ทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง ครั้งนี้ก็อร่อย เช่นเคย กินยังไง
ใส่หม้อนี่แหละยกไปเลย
ใส่ไม่ได้
เอาได้
กินก่อน